สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ มาเจอกันในเลขดับบน 5 สูตร เป็นสูตรประจำของทางช่องนะคะ ก็ <coughs> สำหรับ เลขดับบนนะคุณผู้ชมมันมี 5 สูตร บางงวดก็ดับได้ทั้ง 5 สูตร บางงวดก็จะดับได้แค่ 3 สูตร บางงวดก็จะดับได้แค่ 4 สูตรนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ดับได้แค่ 3 สูตรนะ ก็ ก่อนจะ ไปชมคลิปก็ฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ตัวเลขในคลิปนี้เป็นเพียงสถิติ และแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ โปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้งนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ ถูกรางวัลกันทั่วหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ เฮงเฮงรวยรวยรวยนะคะ ก็ มาเจอกันเนาะ สำหรับ อันนี้ งวดที่แล้วนะคุณผู้ชมงวดที่แล้ว สูตรที่1ดับ1สูตรที่2ดับ2สูตรที่3ดับ0สูตรที่4ดับ5สูตรที่5ดับ5ปรากฏว่า ดับได้สูตรที่1กับ สูตรที่3นะคะ เลข2เลข5นี่มาเลยมาวินเลยคุณผู้ชม มาวินเลยนะคะ มาวินเลยเพราะว่า แม่เบญก็ได้คุยอยู่นะคุยอยู่ใน คลิปอยู่นะคะว่า เลข2เนี่ยกับเลข5เนี่ยดับทั้งบนทั้งล่างมันจะกลายเป็นเด่นหรือเปล่า ปรากฏว่ามันกลายเป็นเด่นจริงๆนะคุณผู้ชม ก็สำหรับ งวดนี้นะ งวดนี้ สูตรก็จะใช้เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม ใช้เหมือนเดิมนะคะ สูตรแรกนะคะใช้ หน่วยบนนะคะหน่วยบนบวกด้วยเลข4คงที่นะคะ8บวก4เท่ากับ12ใช้2ตัวเดียวนะคะก็ ดับ2นะคุณผู้ชมสูตรแรก สูตรที่2กระดาษจะเยอะหน่อยนะคุณผู้ชมขออภัยด้วย สูตรที่2นะใช้ เลขหน้านะคะเลขหน้าครั้งที่1เนาะ ใช้นะคะใช้หลัก10กับหลักหน่วย นะคะหลัก10กับหลักหน่วย หลัก10กับหลักหน่วยนะคุณผู้ชม แล้วก็บวกด้วย9คงที่นะคะ10หน่วยก็คือ6กับ2เนาะ6 2 6บวก2บวกด้วย9คงที่6บวก2ได้8บวก9ได้17ดับที่7นะสูตรที่2นะคะ สูตรที่3ใช้หลัก10บน หลัก10บนนะคะ บวกด้วย4คงที่นะคะคุณผู้ชม10บนคือ5เนาะ4คงที่ได้9นะดับที่เลข9นะสูตรที่3ต่อไปสูตรที่4นะคะสูตรที่4ใช้ หลัก10นะคะหลัก10หลัก10ของเลขล่างนะบวกด้วย9คงที่ หลัก10ของเลขล่างก็คือเลข8นะคุณผู้ชม8บวก9ได้17เนาะดับที่7อีกแล้วนะคะ7มี2แล้วนะคุณผู้ชมมีเด่นแน่ๆเลยนะ ดับ2สูตรเลยนะ7กลายเป็นเด่นไหมนะคุณผู้ชมต่อไปนะคะ สูตรที่5สูตรที่5ใช้ หลัก10บนหลักหน่วยบนนะคะคุณผู้ชม บวกกันนะคะบวกกัน10บนคือ5หน่วยบนก็คือ8นะได้13นะแล้วก็บวกต่อด้วย2คงที่นะได้15ดับที่เลข5นะคะ ทีนี้ <coughs> เราจะมาดูนะคุณผู้ชมว่าเลขไหน ที่เป็นเลขเด่นนะก็มีเลข7นะมันเด่นนะคุณผู้ชมวิ่งตัวเดียวแล้วก็วิ่ง2ตัวมีเลข7แล้วมีเลข9ด้วย ไม่แน่นะคุณผู้ชม อาจจะกลายเป็นเด่นเหมือนงวดที่ผ่านมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวนะแม่เบน ปากกาเยอะปากกาเยอะแต่ไม่ค่อยติด ดับบน16กรกฎานะคะ ปากกาเยอะมากแต่ไม่ติดสักอัน2 9 7 5 2 9 7 5แต่ไม่เว้นให้ระวังเลข9กับเลข7นะคุณผู้ชมเกิดมันดับไม่ได้เพราะว่า7นี่ดับ1 2ดับ2สูตรเลยมันจะกลายเป็นเด่นหรือไม่นะคุณผู้ชม แล้วเลขวิ่งของเราก็มีเลข7ด้วยเนาะเลข7กับเลข9ด้วยนะคะ ก็ เหลือเลขเด่น เลขเด่น เด่น ปากกาไม่ติดเลยสักอัน เด่นนะคะ เด่นบนนะคุณผู้ชมที่สามารถเล่นได้เนาะ ถ้าเกิดว่า2 9 7 5มันดับได้จริงๆมันก็จะมีเลข4 8 6นะคะ4 8 6ที่เด่นนะเพราะมันจะมีในเลขวิ่งด้วยนะคุณผู้ชมเลข4เลข4เลข8เลข6นะคะ4 8 6แล้วก็1ก็มีนะคุณผู้ชม1 1 4 8 6มันมีเลขเด่นอยู่นะคะถ้าดับได้จริงๆถ้าดับ4สูตรนี้ดับไม่ได้มันก็จะมีเลข9กับเลข7นะคะ เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกทีเนาะคุณผู้ชมเพราะว่า โอ้เลขงวดนี้หินมากๆเลยนะคุณผู้ชม หินนะคะ ยอมรับว่าหิน ทีนี้เลขวิ่งมันมีทั้งเลข8มีทั้งเลข8มีทั้งเลข9มีทั้งเลข7นะคะเลขวิ่ง นะแล้วก็ เลข6เลข6นี้ หลักร้อยนะมาหลายสูตรมากเลยนะคุณผู้ชม ถ้าจะมานะคะถ้าจะมาก็จะเป็น6 9 7ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันดับไม่ได้ หรือ อะไรอีกอะ6 9 4นะถ้าดับได้ถ้า7ดับอยู่นะ ถ้าดับไม่อยู่ก็จะเป็น6 8 4ถ้าตัวนี้ดับไม่อยู่ก็จะเป็น6 9 4 6 7 4นะคะคุณผู้ชม หรือดับถ้าดับ2ดับนี้ดับไม่อยู่เนาะ ก็จะเป็น6 8 7 6 9 7นะคะ จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะคุณผู้ชมจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ก็ฟังคำเตือนเนาะ ฟังคำเตือนนะคะฟังคำเตือนอีกรอบหนึ่งคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะตัวเลขในคลิปนี้เป็นเพียงสถิติและแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี โปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้งนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีถูกรางวัลกันทั่วหน้านะคะขอบคุณนะคะ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะคะขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ไม่มันดับติดไม่อยู่ เป็นอะไร โอ้ยคุณผู้ชมโทรศัพท์ไม่เป็นอะไรเนาะ ปิดก่อน